โบสถวัดป่านาคำในการครั้งนี้ หากแม้นสัจจวาจาใดที่ข้าพเจ้าได้เอื้อนเอ่ยไปมิเป็นที่พึงใจของเหล่าเทพพยุดาเจ้าเหล่าเทวาแล้วไส้ขอจงเว้นเสียซึ่งโทษทันและหันมาแซ่ซองสาธุการอนุโมทนาในส่วนที่ปรารถนาที่พึงใจเพื่อความผาสุกนิราชทุกเจริญชัยแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในกาลบัดนี้สืบไป ก็ข้าเถิด ลำดับนี้เรียนเชิญคุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ผู้เป็นประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเบื้องหน้าโต๊ะบวงสรวงเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ท่านประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเครื่องบวงสรวง ท่านทั้งหลายได้ประนมมือนะครับ ท่านทั้งหลายสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโภควโหติโลกเศรษฐังอภิปูชยามิปูชาทยามปฏิปติพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาคุณมารดาคุณบิดาสุขเตเชเสติพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาเทพยดาเจ้าเหล่าเทวาบูชาทยามะอาคีพหุบุพังอหังคิเนบพเตเจทกัมมันเตอนุกัมปังอุปาทายะสัพพทุกขนิสรณนิพพานะสัจฉิกิรณถายะเอวังคชตุเหตวาสุธรรมวิเศษโสพุทโธภควาติปูชาทยา สัพเพเทวา สากจังราธนังกโร มา ปริตวานเมตังสเมตาภาทา ลันตัง อาวิกิตจิตตาปริตังมานันตุ สักเขกาเมจังคละกาโลอายัมพทันตาสิริมหา มังคละกาโล อายัมพทันตา ขอจบสักเค ธรรมโคต ตามบทบาททางคำอัดคำแปล และกถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมา จากสวงสวรรค์ วิมานบน ทาง26ห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงกลางมณฑล แล้วประทานพระพรชัยในบัดนี้ เพื่อเป็นสีมงคลการงาน กุศล โปรดอำนวย อวยพรชัยในบัดดล ให้ทุกท่านทุกคนได้สมหวัง ดังใจ เธอ โอกาสะ โอกาสะ วันทามิ ภันเต ไหว้เทพธรไทยเทวาทุกสถาน บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะทำการยกช่อฟ้าในมณฑลกลางพิธี อัญเชิญเทพเทวาอารักเขตทุกประเทศแดนดินถิ่นนี้ เชิญเสด็จลงตรงสู่ยังพิธี บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะเอื้อนอ่านโองการ เทพยดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุจักรวาล ขออัญเชิญท่านได้เสด็จมาบูชาในยัญญพิธี รับเครื่องสักการะบำบวงบวงสรวงที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จัดแต่งเครื่องเบิกพลีกรรมกระทำเทวตาพลีเบื้องหน้าท่านทั้งหลายในกาลครั้งนี้ ข้าพเจ้าจะได้ประกอบยัญญพิธีอันเป็นมงคล ยกช่อฟ้าเบิกเนตรพระประธานยังโรงอุโบสถวัดป่านาคำ อันมีพระเจ้าพระสงฆ์เป็นเค้าเป็นประธาน คือท่านพระอาจารย์คำปองพร้อมด้วยพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เพื่อได้ความเป็นสิริความเป็นมงคล เป็นบุญกุศลบุญญาราศีให้เกิดขึ้นให้เกิดมีในการ ในการอัญเชิญเทวดาเจ้าเหล่าเทวาใน 26 ห้องชั้นฟ้าตลอดอนันตจักรวาล ให้เสด็จลงยังพิธีวัดป่านาคำ สถานที่แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรือง ตราบเท่า 5,000 ปี ในศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทพยดาเจ้า เหล่าเทวาทั้งปวง ได้โปรดเมตตา ปกปักรักษา ดูแลคุ้มครอง ธาตุขันธ์ พระอธิการคำปอง ผู้เป็นเจ้าอาวาส ให้ธาตุขันธ์แข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ใหญ่ใบหนา ให้เหล่าศิษยานุศิษย์ ตราบนานเท่านาน องค์ชัยเจริญศรีคุณพนัสเหล่าประธาน คุณสมพงษ์ขำคม และคุณพิชัยเจริญศรีทั้ง10ท่านได้มาปักธูปหางอย่างเครื่องบวงสรวงเรียนเชิญด้วยความเคารพขอทางเจ้าหน้าที่ได้มาปักได้มาจุดธูปให้ทางคณะเจ้าภาพหน่อยนะครับท่านละ9ดอก ธูปในกับธูปเลยนะครับจุดจากเทียนด้านบนได้เลย จุดเทียน จุดธูปร่วมกันนะครับ ท่านคณะเจ้าภาพทั้ง10ท่านที่ได้เอ่ยรายนามไปนะครับได้ จุดธูปหางท่านละ9ดอกอย่างเครื่องบวงสรวงทั้งปวง แดดกำลังงามพี่น้อง เรียนเชิญท่านอาจารย์ไพรัตน์อาจารย์ศรีวรรณด้วยนะครับคุณครูเก่า จากทาง โรงเรียน สวนกุหลาบวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร อันนี้ที่คณะเจ้าภาพเจ้าสถาน รับธูปหางท่านละ9ดอกพอท่านปักธูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเชิญท่านได้มายืนเรียงหน้ากระดานด้านหน้าโต๊ะบวงสรวงจากนั้นได้กำดอกไม้ท่านละ1กำจะได้ร่วมโปรยข้าวตอกดอกไม้พร้อมกันนะครับเรียนเชิญเลยครับผมปักยังเครื่องบวงสรวงได้เลย ที่เป็นผลไม้บายศรีต่างๆปักได้เลยนะครับ จุดละ1ดอกแล้วก็เดินเวียนขวาไปเลยครับ เวลาปักเวียนขวานะครับ บันทึกภาพร่วมกันความเรียบร้อยสง่างามสวยงามและสำเร็จเสร็จสมบริบูรณ์ในทุกอย่างทุกประการนะครับ ในขณะนี้ 11:49 นาที ก็คงพอดีในการตอนเวลา ท่านพระอาจารย์
ถ้าพร้อมแล้วบอกด้วยนะข้างล่างชยันโต
ครับผม
พร้อมแล้วบอกด้วยบอกครูบาอาจารย์ท่านจะได้สวดถ้าพร้อมนะ
เดี๋ยวให้สัญญาณครับผม
แจ้ง บนโบสถ์
ท่าน
ถ้าพร้อมนะ
อีพออีเมเขายืนเด้อบาดนี่มาเด้อผู้ใดสิยกโซฟามาจับน้ำกัน จักอีกจัก100 ปี200 ปีพุ่นแล้วช่อฟ้าช่อนี่จักสิผุจะพังตามกาลเวลาลงมา จังจะได้ถอดลงมา ที่จะมาเปลี่ยนใหม่เอายาวไปทางโน้นเลยครับยาวไปด้านหน้าเต็นท์เลยคุณแม่
พร้อมแจ้งด้วยนะข้างล่างอ่ะ ถ้าพร้อม
ยังครับผมยังครับรอก่อนครับผม
คนใดคนหนึ่งแจ้งครูบาอาจารย์ข้างบนว่าถ้าพร้อมฉันจะได้สวดชยันโต
เดี๋ยวจะให้สัญญาณครับผม ได้ครับผมได้ครับผม ใส่ละก็สายสิญจน์บัดนี้ อีแม่เฮาเอาออกมาจากเต็นท์ เอาออกมาจากเต็นท์ สายสิญจน์ยาวไปทางพุ้น ยาวลองไป เพราะมันมีซ้ายขวา สายสิญจน์เอาเข้าไปในเต็นท์ซ้ำบัด ออกมา คุณแม่ออกมา เดินออกมาครับ เดินออกมาด้านหน้าเลย จับไว้ จับไว้นะ หนักมากๆ เลยนะครับ อีแม่เฮา ใส่ก่อสายสิญจน์ เอาพุ้นละแม่ ออกมา ทุกเจ้าเข้าไปยังในเต็นท์ ให้เพิ่นเห็นหน้าสตัวเทวบุตรเทวดาเพิ่นยืนถ่าเบิ่งอยู่นี่ เอานายช่าง นายช่าง มาที่บริเวณช่อฟ้าหน่อย คือมันขึ้นเทิงหมดแล้ว ขอได้เลยบ่ อีแม่เฮา
Bhoto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare,
สายสิญจน์นี่แบ่งกันเด้อ ตัดแล้วแบ่งกันเด้อ เอาไปผูกคอรถ เอาไปผูกใส่เฮือน เป็นสายสิญจน์ยกช่อฟ้า อีก 200 ปี พุ้นจั่งสิมีสายสิญจน์ยกช่อฟ้า วัดบ้านนาคำอีก เพราะฉะนั้นท่านใดที่ถือไว้แล้ว นำไปเป็นสิริเป็นมงคล หากรรไกรมาหนีบเอาเด้อ
Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ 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 เรียนเชิญทุกท่านขึ้นอุโบสถเด้อบัดนี้ ไปร่วมพิธีเบิกเนตรพระประธาน น้อมถวายจตุปัจจัย 452
ลูกนิมิต เก้าลูก
นายช่างขนลงมาให้แน่เด้อ สายสิญจน์
มีดบอล มีมีดบอลเพิ่ม จะเอามาสั่งเอา
ที่ประจำ
เอาแล้วแล้วไปเป็นอุโบสถเด้อ อีแม่บ้านเฮาก็อยากได้ แม่แขกเพิ่นก็อยากได้ ของมงคลพี่น้องเฮา ได้สายสิญจน์ช่อฟ้า มันเป็นยอดสูงสุดของอุโบสถ ให้ได้ไปก็ให้ได้เป็นยอดคน ให้ได้เป็นยอดเศรษฐี ให้ได้เป็นยอด